สวัสดีครับ ผมปืนหมัดเทวดา ตอนนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่เขาบอกกันว่าผีแม่งเฮี้ยนหนักมากพวกมึงดูมันจะเฮี้ยนแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวกูลองให้ดูเอง โห บรรยากาศแม่งหลอนใช้ได้เลยว่ะ ประวัติของที่นี่นะครับเขาว่ากันว่า มันเคยมีนักศึกษาผูกคอตายที่ห้องห้องหนึ่งเว้ย แล้วผีแม่งเฮี้ยนหนักมาก เนี่ยแหละ สถานที่เกิดเหตุ เฮ้ย ไอ้เหี้ยผี แน่จริงมึงก็ออกมาดิวะ เฮ้ย เฮ้ย กล้องเป็นไรวะ เชี่ยแบตหมด เฮ้ย อะไรวะ แน่จริงมึงก็ออกมาดิ เฮ้ย ผี มึงโดนกูแน่ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มาเด้
เฮ้ย อะไรอะ อะไรห้อยอยู่วะ?